สวัสดีครับ Math Studio ครูธีเชียงใหม่ ฝึกฝนลงมือทำ มาพบกับ EP10 นะครับมหัศจรรย์เลข 9 ตอนที่ 2 กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันนะครับ เลข 9 ก็จะมีส่วนสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆดังนี้นะครับ จากพยัญชนะตัวที่ 9 ภาษาอังกฤษคือ I ซึ่งแปลว่าฉัน ก็จะตรงกับพยัญชนะตัวที่ 9 ภาษาไทยคือชอชิง คือฉัน บังเอิญกันพอดีนะครับ ก็มีคำว่า ก้าวหน้า บอกเล่า 90 108,900 เก้าอี้ และแมว 9 ชีวิต
เมื่อจบ episode นี้แล้ว เราสามารถคิดในสมอง ที่จะหาผลคูณของโจทย์ต่อไปนี้ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 999 คูณ 985 หรือ 9,999 คูณด้วย 6,489 นะครับ ไปเรื่อยๆ ดังโจทย์ สามารถใช้วิธีการลบกับการบวกเท่านั้นเอง ได้ง่ายๆ สบายๆ เลยครับ
เรามาทบทวนการคูณเลข 9 กับจำนวนตั้งแต่ 1 ถึง 10 กันนะครับคำตอบหลัก 10 เป็นเลขที่ลดลงจากเลขที่คูณกับ 9 อยู่ 1 คำตอบหลักหน่วยเป็นเลขที่บวกกับเลขในข้อ 1 แล้วได้ 9 ลองดูตัวอย่างนะครับ9คูณ6ซึ่งเราคิดลัดในสมองได้เลยนะครับ หลัก 10 คือ 5 เพราะมาจากเลขที่คูณกับ 9 คือ 6 ลบ 1 ได้ 5 ส่วนหลักหน่วยตอบ 4 เพราะว่าเลขหลัก 10 คือ 5 บวกกับ 4 เลยได้ 9 นะครับ ข้อนี้เลยตอบ 54 ครับ และขอทบทวนการคูณ 99 นะครับ กับจำนวนตั้งแต่ 11 ถึง 99 นะครับคำตอบชุดแรกก็เป็นเลขลดจากเลขที่คูณกับ 99 อยู่ 1 เช่นเดียวกันนะครับ และคำตอบที่ถัดจากข้อ 1 ชุดแรกนั้น ก็คือเลขที่บวกกับคำตอบในข้อที่ 1 นั้นทีละหลัก แล้วได้ 9 ทั้งคู่นะครับ มาดูตัวอย่างกัน 74คูณ99 เราก็คิดลัดในสมองเลยนะครับคำตอบชุดแรกจากซ้ายไปขวาก็คือ เลขที่คูณกับ 99 คือ 74 ลบด้วย 1 ก็คือ 73 คำตอบจากชุดแรกก็คือ 26 เพราะว่า 7 บวก 2 ได้ 9 3 บวก 6 ได้ 9 นะครับ จึงตอบชุดที่ 2 ว่า 26 คำตอบทั้งหมดก็คือ 7 3 2 6 นั่นเองครับสำหรับ episode นี้นะครับ จะเป็นการขยายแนวคิดของการคูณเลข 3 หลักด้วย 999 การคูณเลข 4 หลักด้วย 9,999 และการคูณเลข 5 หลักด้วย 9,999 และมากกว่านี้ทำนองเดียวกันนะครับ รวมทั้งเราจะได้ทราบมหัศจรรย์ของผลลัพธ์ ของผลคูณจากการคูณจำนวนใดๆด้วย 9 99 999 ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างเช่น 999 คูณ 752 จะมีค่าเท่าไหร่ และผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับมหัศจรรย์ของมัน รวมทั้ง 9,999 คูณด้วย 8,432 ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ และมหัศจรรย์ของผลคูณของมันจะเป็นอย่างไร สามารถทราบได้ใน episode นี้นะครับ
ต่อไปเรามาดูกรณีที่ 1 กันนะครับ ถ้า 999 ไปคูณกับเลข 3 หลักใดๆ ตั้งแต่ 111 จนถึง 999 นะครับ เช่น 999 คูณด้วย 348 เราก็สามารถใช้รูปแบบคิดลัดได้ดังนี้นะครับ เราเริ่มคำตอบจากซ้ายไปขวาก่อน ถือว่าเป็นชุดแรกนะครับ พิจารณาเลขที่คูณกับ 999 และลดลง 1 นะครับ ในที่นี้เลขที่มาคูณกับ 999 ก็คือ 348 เราก็จับมาลบ 1 เราก็เหลือชุดแรกคือ 347 นะครับ หรือตัวอย่าง 543 คูณ 999 แล้วก็พิจารณาเฉพาะ 543 แล้วลดลง 1 นะครับ เราจะได้ 542 เพราะว่า 543 ลบ 1 เท่ากับ 542 นั่นเองครับ
ต่อไปขั้นตอนต่อมาครับ จากคำตอบที่เราได้ในข้อที่ 1 ซึ่งเราได้ 347 นั้น เราก็หาเลขมาบวกทีละตัวนะครับ จากซ้ายไปขวาให้ได้ 9 ทุกตัวนะครับ ซึ่ง3บวก6จะได้ 9 4บวก5จะได้ 9 และ7บวก2จะได้ 9 นะครับ ตามลำดับ ดังนั้นคำตอบในชุดที่2เนี่ยก็คือ 652 เราก็ไปตอบต่อเลยนะครับกลายเป็น 348 คูณ 999 นะครับ ตอบ 347652 นะครับ หรือดูตัวอย่างนะครับ 543 คูณ 999 นั้นเริ่มต้นเราได้ 542 นะครับ เพราะ 543 ลบ 1 นะครับ จาก 542 ก็หาเลขมาบวกทีละตัวให้ได้ 9 นะครับ ก็คือเราจะได้ 4 5 7 นะครับ เพราะว่า5บวก4ได้ 9 4บวก5ได้ 9และ2บวก7ได้ 9 ดังนั้นคำตอบก็ไปต่อจาก 542 เลยนะครับ เราได้ 542 แล้วก็ 457 ครับ การนำไปทายให้สนุกๆนะครับ เมื่อเราบอกเงื่อนไขให้เขาบอก หรือเขียนเลข 3 หลักอะไรก็ได้นะครับ ที่มาคูณกับ 999 หรือ 999 นะครับ เราก็ทำเหมือนมายากลจ้องเลขนะครับ เมื่อมองโจทย์แล้วเราก็หลับตาแล้วก็ตอบนะครับ แต่จริงๆเราใช้สมาธิตอบอยู่นะครับเช่นเขาบอกว่า 540 คูณ 999 เราคิดลัดในสมองเลยนะครับ โดยที่เอา 540 ลบ 1 เราได้ 539 แล้วก็หาเลขที่มาบวกกันได้ 9 นะครับ ทีละตัว ก็คือ5บวก4ได้ 9 3บวกได้ 9 และ9บวก0ได้ 9 เราก็ตอบ 460 ไม่ตอบเลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบคำว่า 539 460 ครับ ถ้าหากในการทายนั้นเป็นการตอบที่ใช้คำพูดแทนการเขียนนะครับ เพื่อให้รวดเร็วในการตอบให้เราตอบอ่านเป็นตัวเลขทีละตัวนะครับเช่น 999 คูณด้วย 674 แล้วก็คิดเริ่มจาก 674 ลบ 1 เราได้ 673 แล้วก็พูดไปเลยนะครับ 6 7 3 จากนั้นเราก็คิดต่อตอบเลขที่บวกกันแล้วให้ได้ 9 ทีละตัวนะครับ คือ 3 2 6 เพราะว่า 6 มาบวก 3 ได้ 9 7 มาบวก 2 ได้ 9 และ 3 มาบวก 6 ได้ 9 ก็เป็นคำตอบของการคูณข้อนี้นะครับ จากกรณีที่ 1 นั้น เรานำเลข 3 หลักไปคูณกับ 999 ต่อไปเป็นกรณีที่ 2 นะครับทำนองเดียวกัน ถ้าเรานำ 9,999 ไปคูณกับเลข 4 หลักใดๆ ตั้งแต่ 1,111 จนถึง 9,999 นะครับ เช่น 9,999 คูณด้วย 8,875 หรือ 99,999 ไปคูณเลข 5 หลักใดๆนะครับ ตั้งแต่ 11,111 จนถึง 99,999 นะครับ เช่น 99,999 คูณด้วย 86,953 นะครับ ในการคิดคำตอบนั้น เราก็คิดคำตอบเหมือนกับการคูณด้วย 99 หรือ 999 นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับในข้อแรก 9,999 คูณด้วย 7,359 นะครับ คำตอบชุดแรกเราก็พิจารณาที่ 7,359 นะครับ เอามาลดลง 1 ก็เหลือเพียง 7,358 นะครับ จากนั้นเราก็หาเลขทีละตัวมาบวกกับ 7358 ให้ได้ 9 ทุกตัวนะครับ จะสังเกตว่า 7 บวก 2 ได้ 9 เราตอบ 2 3 บวก 6 ได้ 9 เราตอบ 6 5 บวก 4 ได้ 9 เราตอบ 4 และ 8 บวก 1 ได้ 9 เราตอบ 1 นะครับ คำตอบชุดที่ 2 ก็คือ 2641 เป็นคำตอบที่ต่อจากชุดแรก ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็น 7 3 5 8 2 6 4 1 ครับ
ข้อที่ 2 ครับ 99,999 คูณด้วย 85,634 แล้วก็มาพิจารณาคำตอบชุดแรกเลยนะครับ เราก็พิจารณาเฉพาะ 8 5 6 3 4 แล้วก็ลดลง 1 นะครับ เราจะได้เพียง 8 5 6 3 3 นะครับ พอถูกลบด้วย 1 นั่นเอง จากนั้นก็หาเลขมาบวกทีละตัวกับ 8 5 6 3 3 เพื่อให้ได้ 9 ทุกตัวนะครับ8บวก1ได้ 9 5บวก4ได้ 9 6บวก3ได้ 9 แล้ว 3 2 ตัวนั้นก็บวกกับ 6 นะครับ ได้ 9 นั้นคำตอบชุดที่ 2 ของเราก็คือ 1 4 3 6 6 ก็เอาไปตอบต่อจากชุดแรกเลยครับ ดังนั้นคำตอบของเราข้อนี้ก็คือ 8 5 6 3 3 1 4 3 6 6 ของการคูณเลข 5 หลักข้อนี้นะครับ
เรามาลองคิดคำตอบของโจทย์ต่อไปนี้นะครับเราต้องใช้ฝึกการพูดตอบให้ชำนาญนะครับเพื่อจะให้คล่องแคล่วว่องไวนะครับดูข้อแรกนะครับ99คูณ48ข้อนี้เราตอบเลยนะครับ4 7 5 2นะครับ ข้อที่2 999คูณด้วย379ข้อนี้เราตอบนะครับ3 7 8 6 2 1นะครับ ข้อที่3 458คูณ999ตอบเลยนะครับ4 5 7 5 4 2ครับ อีกมหัศจรรย์หนึ่งของเลข9นะครับ เมื่อเรานำผลคูณของเลข9กับเลขจำนวนใดก็ตามนะครับ เอาเลขแต่ละหลักของผลคูณนั้นมาบวกกันไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายเราจะได้คำตอบเป็น9เสมอนะครับนี่คือความมหัศจรรย์นะครับของเลข9เช่น9คูณ7ได้63เราเอาคำตอบแต่ละหลักของผลคูณนี้คือ6กับ3มาบวกกันสังเกตไหมครับเราจะได้9หรือ9คูณ15เราได้135เรานำแต่หลักบวกกันนะครับคือ1บวก3บวก5ก็จะได้9นะครับ หรือ9คูณ91นะครับเราได้819เรานำมาบวกกันนะครับคือเอา8บวก1บวก9ทีละหลักนะครับได้18แล้วนำ1กับบวก8อีกนะครับสุดท้ายเราจะได้เลข9นะครับ ต่อไปก็ทำนองเดียวกันนะครับ เมื่อเรานำผลคูณของ99 999 ไปเรื่อยๆนะครับกับเลขจำนวนก็ตาม และนำเลขแต่ละหลักในผลคูณนั้นมาบวกกันไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเราจะได้คำตอบเป็น9เสมอเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ99คูณ4ได้396แล้วก็นำ3บวก9บวก6เราได้18เรานำ1บวก8อีกเราก็จะได้9นะครับ หรือ99คูณด้วย36เราได้ 3,564 แล้วก็จับ3บวก5บวก6บวก4ก็ได้18นะครับจาก18แล้วก็นำ1บวก8ข้อนี้ก็ตอบ9เช่นเดียวกันครับ จะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็น999นะครับคูณด้วย3หรือคูณด้วย19จากตัวอย่างนี้ครับผลรวมแล้วก็ได้9นะครับหรือจะเป็น 9,999 นะครับ ซึ่งคูณกับ8นะครับได้ 79,992 นะครับเมื่อเรานำ7บวก9บวก9บวก9บวก2ได้36นะครับเราก็นำ3บวก6ก็ได้9เช่นเดียวกันครับ หรือจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายในหน้านี้นะครับก็คือ 9,999 คูณด้วย321ซึ่งเราตอบเป็น 3209679 นะครับเมื่อเรานำมาบวกกันนะครับ3บวก2บวก0บวก9บวก6บวก7บวก9เราจะได้36และนำ3บวก6ก็ได้9นะครับนี่คือความมหัศจรรย์นะครับของเลข9นะครับ
สุดท้ายของ episode นี้นะครับ เราก็มาลองฝึกตอบโจทย์การคูณด้วย 9 99 แล้วก็ 999 แล้วก็มากกว่านั้นนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ 99 คูณ 49 ข้อนี้เราก็ตอบครับ 4851 นะครับ ข้อที่ 2 999 คูณ 857 ครับ ข้อนี้ตอบ 856 143 ครับ ข้อที่ 3 999 คูณ 999 ข้อนี้ตอบครับ 998 001 นะครับ และข้อที่ 4 9,999 คูณด้วย 4,321 ข้อนี้ตอบ 4320 5679 ครับ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ 93 ตัวคูณด้วย 870 ข้อนี้ตอบเลยครับ 869 130 ข้อที่ 6 94 ตัวคูณด้วย 9876 ข้อนี้ตอบเลยนะครับ 9875 0124 ครับ ส่วนข้อที่ 7 95 ตัวคูณด้วย 56789 ข้อนี้ตอบเลยครับ 56788 43211 ครับ ต่อไปข้อ 8 ครับ 96 ตัวคูณด้วย 85 85 85 ข้อนี้ตอบเลยครับ 85 85 84 แล้วก็ตอบต่อเลยนะครับ 14 14 15 ครับ ต่อไปข้อที่ 9 นะครับ 97 ตัวคูณด้วย 75 75 752 ข้อนี้ตอบเลยครับ 75 75 751 แล้วก็ตอบต่อเลยนะครับ 24 24 248 นะครับ ก็ถือว่าจบ episode นี้แล้ว เราก็สามารถคิดง่ายๆกันแล้วกันนะครับ
สำหรับ episode ที่ 10 นะครับมหัศจรรย์เลข 9 ตอนที่ 2 นะครับ ได้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ Math Studio ครูธีเชียงใหม่ ขอขอบคุณพวกเราทุกๆท่านนะครับที่ให้ความสนใจกับมหัศจรรย์เลข 9 นะครับ ก็หวังว่าจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้บ้าง แล้วก็สามารถที่จะฝึกคิดในสมองได้เร็วขึ้นนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากครับ กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับ สวัสดีครับจาก Math Studio ครูธีเชียงใหม่ ฝึกฝนลงมือทำ สวัสดีครับ